สรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสประจำคืนวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา เมื่อคืนนี้เตะไป 6 คู่ด้วยกัน คู่แรกเลยเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะ PSV ไป 3-1 โดยคนยิงฝั่งของยูเวนตุสมีเคนานยิลดิส มีเวลตันแมคเคนนี่ มีนิโคลัสกอนซาเลส ส่วนฝั่ง PSV ไม่ได้ประตูตีไข่แตกช่วงท้ายเกมแล้วเป็นอิสมาเอลไซบาลีนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นทัพมาลายคว้าชัยไป คู่ต่อมานะครับสิงห์ผงาดโคตรดุแอสตันวิลล่าบุกถล่มเอาชนะยังบอย 3-0 นะครับโดยคนยิงมียูริเตเลมอง จาคอบแรมซี่ แล้วก็อะมาดูโอนาน่านะครับคู่ต่อมานะครับ liverpool นะครับบุกชนะ ac milan 3-1 เกมนี้ต้องบอกว่าจริงๆเป็นฝั่งของมิลานนะครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากคริสเตียนปูลิซิชนะครับสุดท้าย liverpool นะครับมีทีเด็ดซัด 3 ประตูรวดเลยจากโกนาเต้นะครับตีเสมอแล้วก็ฟานไดค์ยิงขึ้นนำสุดท้ายได้โซบอสไลน์นะครับยิงฝัง ac milan ไป 3-1 คู่ต่อมานะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ด 3-1 เกมนี้ต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยตอนแรกขึ้นนำไปก่อนแล้ว 1-0 จากคิเรียนเอ็มบาเป้สุดท้ายเจอสตุตการ์ดตีเสมอเป็น 1-1 นะครับจากเดนิสอุนดาฟแต่สุดท้ายช่วงท้ายเกมได้อันโดรรูดิเกอร์นะครับซัดขึ้นนำเป็น 2-1 นะครับแล้วก็สุดท้ายได้เจ้าหนูเอนดริกลงมายิงฝังเป็น 3-1 ลูกนี้ต้องบอกว่าโอ้โหซัดไกลสุดสวยเลย กลายเป็นราชาชุดขาวคว้าชัยไป ส่วนอีกคู่นะครับโอ้โห bayern munich เปิดบ้านถล่มถังขี้ดีนาโมซาเกร็บ 9-2 นะครับโอ้โหยิงชนิดที่ว่าไม่ไว้หน้ากันเลย โดยเกมนี้คนยิงฝั่งของ bayern munich นะครับมีแฮร์รี่เคนยิงไป 4 ประตูไมเคิลโอลิเซ่2ประตูนะครับราฟาเอลเกเรโร1ประตูเลรอยซาเน่1ประตูแล้วก็เลออนกอเรสกา1ประตูนะครับฝั่งทางดินาโมซาเกร็บนะครับคนยิงมีบูโน่เฟสโควิดนะครับแล้วก็ทาคุยะโอกิวาระยิงไปนะครับแต่ก็ไม่เพียงพอเอาชนะบาเยิร์นได้ต้องบอกว่าโอ้โหบาเยิร์นยุคใหม่ยุคแวงซองคอมปานีเนี่ยประมาทพี่แกมได้จริงๆนะครับแต่ละเกมเนี่ยโอ้โหยิงถล่มทลายจริงๆนะครับเกมนี้ก็ยิงไป 9-2 เน้นๆเลย ส่วนคู่อื่นนะครับก็มีสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะลิว 2-0 และนี่คือสรุปผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสประจำคืนวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะครับผม